คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมติดตามกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม ก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมว่าอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม ก่อนอื่นเลยก็สรุปผลของเมื่อวานนะครับผมสำหรับผลของเมื่อวานครับผม นอยรวมครับ 13 กรกฎาคม 2567 นะครับผม วานนะครับแอดให้เด่น0รอง3ครับผม เด่น3ตัว600ครับรอง3ตัว538เด่น2ตัวครับ00 02 06รอง2ตัว3538ครับตัวกันเป็น58นะครับผม ผลปรากฏว่าพิเศษออก354กับ46ครับผมทำได้แค่วิ่ง3บนนะครับผม วิ่ง3บนนะครับให้358เนาะออก354เกือบโดน3ตัวแต่ได้แค่วิ่ง3บนนะครับผม ปกติครับผม060กับ84ครับมาแล้วครับผมมาแล้วที่รอคอยวันนี้ เข้า3ตัวตรงครับผม3ตัวตรงนะครับเด่น0ครับ2ตัว06ครับ คอมโบชุดใหญ่ครับผมวันนี้รอบปกตินะครับผม VIP ครับผม976กับ45อันนี้หลุดครับ ก็ วันนี้เจาะเข้าแค่รอบเดียวนะครับปกติครับแต่เจาะเข้า3ตัวนะครับผมได้3ตัวได้2ตัวก็ ขอแสดงความดีใจกับผู้โชคดีด้วยนะครับผม ทีนี้สำหรับวันนี้ครับ นอยรวมนะครับผมนอยพิเศษนอยปกตินอย VIP ครับผม ประจำวันที่ 14 ครับผมกรกฎาคมนะครับ 2567 ครับผม วันนี้ครับตามสูตรที่เรามีวันนี้ได้เด่น2ครับผม เด่น2รองเป็น7นะครับ เด่น3ตัว826ครับผม ส่วนรอง3ตัววันนี้ได้470ครับ ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผมเราก็จะเอา826ครับ3ตัวเด่นกับ470ครับ3ตัวรองมาตัดนะครับผม ตัดหน้าตัดหลังเป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันครับสำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น2ครับเด่น3ตัว826นะครับผมตัด2ตัวได้26ครับ28ครับผม รอง7นะครับผมรอง3ตัว470ครับตัด2ตัวได้70กับ74นะครับผม70กับ74ครับ ตัวกันครับผม ชุดเด่นมี26เนาะตัวกันก็จะเป็น66ครับผม28นะครับตัวกันก็จะเป็น88ครับผม แล้วก็ตัวกันจากชุดเด่นครับ86ตัวกันจากชุดรองก็เป็น40ครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ นอยรวมนอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะครับผมประจำวันที่14กรกฎาคม2567ครับ วันนี้ได้เด่น2รอง7ครับผม เด่น3ตัว826รอง3ตัว470ครับ เด่น2รอง7นะครับผมเด่น3ตัว826รอง3ตัว470ครับ เด่น2ตัวครับผม26 28รอง2ตัว70 74ตัวกันเป็น66 88 86แล้วก็40ครับผม อีกครั้งนะครับเด่น2ตัวครับผม26 28รอง2ตัว70 74ตัวกันเป็น66 88 86แล้วก็40ครับ อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น2รอง7นะครับสำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่น2รอง7ก็นำไปใช้ได้เลยครับผม ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผู้รับชมใหม่ก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพราะอาจารย์เย่จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับคลิปฮานอย ในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ